เออมีคน
นอกจากจะเอาเฮียไปเอาเฮียไปแล้วไปตั้งนี่มหาซอย
อ๋อเฮีย
ซอยสาม
ลง
เฮียไปน้ำพุ่นมา เฮียไปน้ำพุ่นหัวนะ
พี่เหม็นลงเอิญไปเหรอ
เอิญมาได้เงิน อยู่ฮะละอยู่ฮะละ
นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
ก็หาอยากเอาไว้แล้วนะขึ้นติ๊กๆนะ
ตอนนี้คนติดกลางน้ำหนึ่งคนนะครับ รอการช่วยเหลือนะครับ ห้าสิบเมตร
ต้องต้องการ ต้องการเรือที่มีเครื่องยนต์ไหมครับพี่เขาช่วยแกตอนนี้ผ่านในพื้นที่ไม่ได้เลยเดี๋ยวผมส่งภาพแล้วก็ส่งไปกันให้พี่
ห้าสิบเมตร
ต้องต้องการ ต้องการเรือที่มีเครื่องยนต์ไหมครับพี่เขาช่วยแกตอนนี้ผ่านในพื้นที่ไม่ได้เลยเดี๋ยวผมส่งภาพแล้วก็ส่งไปกันให้พี่